อะไรเกิดขึ้นใหม่ใครคว้าใครคว้าทันได้เงินก่อน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามานั่งรอเอ่อ รอฟ้ารอฝนรอจุดธูปจุดเทียนมันไม่ได้ อันนี้ผม มีคนส่งมาให้ แล้วผมพยายามเข้าใจ เว็บคือเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยมันเริ่มตอนสมัยที่มันเกิดใหม่ๆเมื่อประมาณปีหนึ่งเก้ากว่าเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคือเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย เว็บ หนึ่งจุดศูนย์ นี่เขาเป็นเว็บไซต์ธรรมดาที่เป็นอินเทอร์เน็ตเชื่อมกันในวงกว้างอะไรเป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ ก็ใช้เป็น basic มากทำอีคอมเมิร์ซทำเอ่อ ทำอีคอมเมิร์ซบ้างทำ basic web page ของคนธรรมดาอันนี้แค่เบื้องต้น ตอนนี้เราอยู่ในที่ว่าเว็บรุ่นที่สอง สองจุดศูนย์ ก็มีโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็มีแล้วก็เข้าไปผ่านมือถือได้ มีกล้องถ่ายรูปมีแอป มีการสื่อสารที่มีความเร็วสูงขึ้นอันนี้อันนี้ตอนเราปัจจุบันนี้ สองจุดศูนย์ แต่ สามจุดศูนย์ เนี่ย ซึ่งผมว่าน่าจะเกิดอีกสักสามปีเนี่ยนะ มันจะผิดมันจะมันจะคนละเรื่องกับปัจจุบันเลยนะ มันจะเป็นเว็บที่ จะเริ่มมีการกระจายกระจายไม่รวมศูนย์เป็น decentralization มากกว่าปัจจุบัน แล้วมันจะบังคับให้ ทุกอย่างเนี่ยเชื่อมกันได้หมด อย่างเช่นว่าข้อมูลที่เก็บโดย บริษัทหนึ่งใช้รูปแบบหนึ่งข้อมูลใช้ที่อีกใช้อันหนึ่งมันเว็บนี้จะให้เกิดการเชื่อมกันได้หมดถึงแม้ว่าจะเก็บไว้ในคนละ แบบหรือคนละ format ก็ตาม อันนี้จะเกิดขึ้นแล้วก็จะมี แอปของเราเนี่ยอย่างเช่น ไลน์ WhatsApp อะไรพวกนี้ต่อไปมันจะจับให้คุยกันได้หมด ใช้ ไลน์ คุยกับ WhatsApp ได้ใช้ WhatsApp คุยกับ Telegram กับ Signal ได้ นี่คือสิ่งที่จะเกิดในเว็บ สามจุดศูนย์ เพราะทุกอย่างจะถูก Open หมดนะครับก็จะมีเรื่องของ เอ็น เอฟ ที เข้ามา ที่มันทำเรื่อง Digital Asset เนี่ยนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ Virtual Reality มีเรื่องของ Augmented Reality หรือ Metaverse เข้ามาอยู่ใน ใน ไม่ต้องไปไหนไกลละอยู่ในเว็บของเรา ละง่ายขึ้นละ access ง่ายขึ้นในผ่านมือถือผ่านผ่านคอมพิวเตอร์เราได้นะครับแล้วก็พวก เอ ไอ พวกอะไรมันจะ มันจะทำให้ ทำมาหากินง่ายขึ้น นะครับเพราะว่า ผู้ใช้เนี่ยสามารถเอาข้อมูลของตัวเองไปขายได้ วันนี้ข้อมูลเราดันไปรวมอยู่ที่ไอ้พวกบริษัทเทคใหญ่ๆมันเอาของเราไปขายแต่ต่อไปข้างหน้าเราเอาของเราไปขายเองได้เอาไปใช้ประโยชน์เป็นเงินได้
อื
เพราะฉะนั้น โลกมันกลับมันมันจะมาอีกทางนึงเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ รีบศึกษาไว้ซะเตรียมตัวไว้ซะว่า สิ่งเหล่านี้ อะไรเกิดขึ้นใหม่ใครคว้าใครคว้าทันได้เงินก่อน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามานั่งรอ เอ่อ รอฟ้ารอฝนรอจุดธูปจุดเทียนมันไม่ได้ ต้องเราศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ